สวัสดีครับพบกับผมในรายการ GamerGreanTV อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเซิร์ฟตัวเองที่กำลังเล่นอยู่นะครับ นี่ก็พวกเพื่อนๆของผมครับ เราลองดูบ้านของพวกเขาดีกว่า โอ้โห ชุดคุณอะไรครับเนี่ย โอ้โห เข้าไปดูในบ้านเขาดีกว่าครับโอ้โหอะไรวะเนี่ยในบ้านข้างในอะไรวะเนี่ย โอ้โหสวยดีนะครับบ้านเขาเนี่ยไปดูบ้านคนอื่นดีกว่า นี่ครับบ้านของใครเนี่ยชื่อก็ไม่ติดกันเลย โอ้โหโล่งมากเลยครับ อะไรครับเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยครับ นี่ครับดูแบบนี้ดีกว่า นะครับโอ้โหสีน้ำเงินเลย ไม่มีคนซะด้วยโอ้โห อะไรครับเนี่ย อุ้ย อะไรครับเนี่ยคุณกำลังทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ย เล่นวิ่งไล่จับกันเหรอครับเนี่ย เฮ้อบ้านสีชมพูขาวนะครับโอ้โห ข้างในก็ไม่มีอะไรพื้นก็ งัดๆนะครับไปดีกว่า ครับต่อไปดูบ้านผมครับ บ้านผมก็เหมือนทุกคนครับไม่มีอะไรครับแค่เป็นบล็อกเพชรเฉยๆผมกำลังสร้างครับยังไม่ได้ทำอะไรกันเลย โอ้โหอุ้ยตัวอะไรครับเนี่ย อ้าวอันนี้คนแกะอยู่อดินมาทำไมครับเนี่ย ตอนนี้อะไรอะเนี่ย อะไรดูไม่ออกเลย โอ้โหเค้กเหรอครับเนี่ยโอ้โหบ้านหลังนี้ ก็ ไม่มีอะไรมากครับสำหรับผมใครเข้ามาเล่นก็มาเล่นได้นะครับ สำหรับวันนี้